ครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ลุงยาจะแยก ว่านมหาปราบนะครับว่านมหาปราบ เป็นว่านหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันกระพันนะครับ เจ้าก็จะใช้เป็นมวลสาร มวลสารสร้างพระหรือ ในสมัยโบราณเราจะใช้ว่านมหาปราบ ขุนศึกนะครับก็จะตามพอกทั้งตัวเลยนะครับเวลาออกรบก็จะ อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวนะครับสำหรับอิทธิฤทธิ์ของว่านมหาปราบนะครับ นะครับ ว่านมหาปราบก็จะคล้ายๆกับว่าน พญาว่านจะคล้ายๆกับพญาว่านนะครับอันนี้คือพญาว่านนะครับ สังเกตที่ใบ ว่านมหาปราบจะคล้ายๆกับว่านพญาว่านจะคล้ายกับพญาว่านแต่ว่านมหาปราบ เส้นเส้นสีแดงจะสดใสกว่าพญาว่านนะครับ เดี๋ยวเราไปแยกกันนะครับสำหรับว่านมหาปราบ อ่าครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงยาจะมาแยกแยกว่านมหาปราบใส่กระถางนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ว่านมหาปราบเป็นว่านทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ ในการ ทำเป็นยารักษาโรคต่างๆลุงยาก็ไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ว่ารู้เพียงคร่าวๆว่า เป็นว่านทางด้านอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เอาไปทำมวลสารสร้างพระ แล้วก็ผสม ว่านยาต่างๆนะครับในสมัยโบราณท่านจะใช้ หัวว่านมหาปราบนะครับเวลาขุนศึกจะออกรบก็จะตำตำแล้วก็เอามาพอกทั้งตัวเลยนะครับก็จะเกิดอาการตึงตึงตัวขึ้นมาแล้วก็จะหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันนะครับ แต่สำหรับสมัยนี้ รู้เพียงคร่าวๆนะครับท่านผู้ชม ขอย้ำว่าอย่าอย่าทดลองนะครับเพราะว่า <laughs> ถ้ามี <laughs> ท่านหนึ่งท่านใดทดลองตาเอาว่านมหาปราบมาพอกตัวแล้วก็ใช้มีดฟันอันนั้นถือว่าหลอนนะครับอย่าได้ทำนะครับ เพราะว่าสมัยโบราณท่าน มีพระพุทธคุณก็คือวิชาอาคมในการกำกับแล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านสอนมีวิชาคาถาอาคมกำกับแล้วก็ปลุกเสกว่านนะครับตามวิธีโบราณนะครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้อไปแล้วก็มาตามพอกตัวแล้วก็ทดลองฟัน <laughs> อันนั้นถือว่าหลอนนะครับอย่าได้ทำนะครับ ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ ก็ เป็นความรู้คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับว่านมหาปราบนะครับ การเข้าว่านยาลุงยาก็ไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ ในการทำยาต่างๆรู้แต่ว่าเป็นว่านทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับสำหรับมหาปราบนะครับ วันนี้ลุงยาจะแยกแยกใส่กระถาง อันนี้จะเป็นกระถางหกนิ้วนะครับเพื่อสะดวกในการอาจจะส่งเพราะต้นเขาโตแล้วนะครับ ลุงยาก็จะใส่กระถางไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็จะขายไปด้วย เดือนเดือนที่สองก็จะลงปลูกเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วลุงยาซื้อมาแค่ หนึ่งหัวเท่านั้นนะครับสำหรับว่านมหาปราบนะครับ แล้วก็ ตัดแบ่งได้สองต้นก็ได้จำนวนสองกอนะครับปีนี้ลุงยาก็จึงจะหั่น หั่นชิ้นเนื้อแบบบอลนะครับเพื่อทำจำนวนนะครับ มหาปราบขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกระถางเก้านิ้วนะกระถางหกนิ้วนะครับสองร้อยห้าสิบรวมค่าจัดส่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมาแยกมาแยกกันนะครับ ครับ นี่นะครับ ว่านมหาปราบเกิดลักษณะหัวเขาจะใหญ่นะครับมหาปราบ หัวหัวเขาก็จะใหญ่แล้วก็จะมีอัตตัวนี้เป็นแขนงนะครับถ้าหัวก็จะใหญ่นะครับแล้วก็จะออกแขนงด้านข้างออกเหมือนว่านพระตบะนะครับ หัวเขาจะใหญ่ว่านมหาปราบนะครับ อ่านะครับลักษณะหัวเขาลุงยาจะตัด อ่าตัดชิ้นชิ้น ก็ประมาณนี้นะครับก็แบบ อ่าแบบบอลเลยนะครับก็จะมีเนื้อติดอยู่ เนื้อติดอยู่ที่เพื่อจะเลี้ยงเลี้ยงลำต้นนะครับแต่อันนี้รากเขาใหญ่แล้วนะครับ เนื้อเขาสีขาวนะครับมหาปราบนะครับแล้วก็จะมี จะมีเมือก ยาง ยางนิดๆนะครับเดี๋ยวชิมนะครับ ถ้าเป็นว่านสมุนไพรปกติจะกินได้ทานได้นะครับไม่เป็นอันตราย ที่ที่รู้จักนะครับถ้าไม่รู้จักอย่าทานนะครับ รสชาติมหาปราบจะออกเผ็ดๆนะครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นนะครับรสชาติเผ็ดๆขมๆนิดๆเผ็ดๆขมๆนิดๆนะครับ แต่ไม่เผ็ดมากเหมือนม้าห่อนะครับม้าห่อจะเผ็ดและขม นะครับเป็น เขาจะมีตาแตกตรงนี้ตาหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกตาหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตาหนึ่งนะครับ นะครับ ได้หนึ่งกระถางนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ นี่นะครับ หัวใหญ่มากครับ นะครับก็ก็จะมีเนื้อเนื้อ เนื้ออยู่เนื้อหัวอยู่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นแง่งเขานะครับก็เลยหัวก็เลยเล็กเป็นแง่งเขานะครับ เราก็จะตัดประมาณนี้ก็จะเหลือตาตาอยู่ตรงนี้เพื่อจะแตก จะมีตาแตกอีกนะครับ ถ้าไม่ไม่ตัดแยกอย่างนี้ก็คือก็จะมีแค่ต้นเดียวนะครับแล้วก็หัวเขาอีกประมาณเดือนหนึ่งจะพอแห้งแห้งไปเลยนะครับ การการการตัดลักษณะนี้เราจะได้ประมาณสามต้นในหนึ่งหัวนะครับแต่ถ้า เอาปลูกแบบนี้เลยนะครับปลูกแบบนี้เลย ประมาณหนึ่งเดือนหัวเขาจะนิ่มฝ่อไปเลยนะครับไม่สามารถจะปลูกได้ขยายพันธุ์ให้เป็นต้นใหม่ได้อีกไม่ได้แล้วนะครับก็จะก็คืออาหารจะมาเลี้ยง ที่ลำต้นต้นนี้ต้นเดียวเลยนะครับหัวเขาก็จะฝ่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้วครับต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ถ้าเอาไว้ประมาณสักยี่สิบวันเขาก็จะดูดหัวฝ่อไปเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีการแตกอีกนะครับแต่ถ้าเราตัด แยกออกไปอันนี้ก็จะได้จะแตกได้อีกนะครับกำลังแตกเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้ดึงดึงอาหารไว้ก็เลยเห็นแค่ปุ่มนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับนี่ หัวหัวเขาจะใหญ่แล้วก็จะมีแขนงออกไปนะครับสำหรับมหาปราบนะครับ ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แยกได้สิบหกกระถางก็คือสิบหกต้นนั่นเองนะครับและอันนี้หัวเดิมลุงยาก็ เพาะเพาะไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อ อีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็จะแกะต้นอ่อน แกะได้อีกประมาณสองรอบนะครับท่านผู้ชมจนฝ่าหัวเขาจะฝ่อนะครับ เดี๋ยวเราไป อ่าเอาวางที่แปลงปลูกกันนะครับไปเลยครับ ครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาอะไรมาครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นแมว <laughs> แมวจะลงมาคุยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็ปักป้ายไว้นะครับ ว่า มหาปราบนะครับท่านผู้ชมปักป้ายไว้นะครับ ครับท่านผู้ชม พื้นที่เต็มขวางเต็มเลยครับ พื้นที่เต็ม ก็ต้องไว้ นี่นะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับท่านผู้ชม จะเขียนป้าย ปักไว้นะครับว่าจุดนี้เป็นมหาปราบนะครับ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ป้าย นะครับ มหาปราบนะครับ นะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ในการแยก มหาปราบว่านมหาปราบนะครับ เป็นว่าน อยู่ยงคงกระพันนะครับ ชาตรี ก็นิยมไปทำ มวลสารแล้วก็ว่านยาโต๊ะหุ หุงหุงว่านยาต่างๆนะครับ เพื่อทางด้านเมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับมหาปราบนะครับ กระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีค่าจะส่งแปดสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ทักเข้ามานะครับที่ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปดนะครับ อ่าหรือว่าบันทึกเบอร์เข้าไปในเลยนะครับไลน์ก็จะขึ้นหรือ อ่าแชททางด้านข้อความ Facebook ก็ได้นะครับ มีทั้งเพจแล้วก็เฟซนะครับอ่าลุงยานานาติดจังชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้รูปโปรไฟล์หน้าเดียวกันหมดเลยนะครับ รูปโปรไฟล์หน้าเดียวกับ YouTube นะครับ ก็ จะมีอยู่ <laughs> คนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ลุงยาแล้วก็เว้นวรรคนานาจิตตังนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นชื่อที่สองนี้จะไม่สามารถจะพิมพ์ ตั้งขึ้นมาได้นะครับ เพราะ กฎกฎของ เฟซ YouTube ชื่อชื่อจะซ้ำกันไม่ได้นะครับ เพราะจะมีอยู่ชื่อเดียวนะครับสำหรับลุงยานานาจิตตังนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ